สำบายดีพี่น้องมงไปไอสายยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปแล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตะดุยละพาพี่น้องมาเบิ่งร้อยแปดไอเดียทำกระทงสวยๆไว้ลอยมื้อแลงนะฮะมาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งวิธีการทำกระทงและก็ไอเดียในการทำกระทงซึ่งอ่ามันก็มีหลายๆวัสดุที่เรานำมาทำอ่าก็คือมีทั้งใบตองมีทั้งใบตองเพิ่ม <laughs> ใบตองสุกนะ <laughs> เนาะครับเนาะใบล้านอ่อนอันนี้ก็คือกระทงที่ทำเสร็จแล้วแต่ยังเสร็จไม่มากนะฮะ ทั้งหมดมันจะมีอยู่สามสิบกระทงนะฮะอันนี้ก็คือทำจาก
ค่อยอยากได้สุดงามๆเดี๋ยวค่อยสิไป
อันก้านโกยเนาะพี่น้องเนาะกระทงก้านโกยอันนี้กระทงอันดอกแค <laughs> ง่ายๆแต่ได้ใจความอันนี้กระทงใบตองแล้วก็
แขกนะ บ่มีโตเลือกแขกนะ
ใบเตยหอมอ่า
ใส่บ่ได้ แต่ว่ามัน
อันนี้ก็กระทงใบตองใบลานอ่อนนะครับใบลานอ่อนได้พี่น้องได้นะแล้วก็ตัวนั้นก็ไปบัดเป็นใบลานอ่อนคือกันนี่ใบลานอ่อนเขาจะพับพับเข้ามาแบบนี้ก็เสร็จอันนี้ก็ใบตองนะฮะพับง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรพิถีพิถันมากมายอันนั้นก็ดอกทองอุไรยัดเข้าไปเรียบร้อยพี่น้องอันนี้ ใบตองแล้วก็ใบลานอ่อนนะฮะนี่ก็คือวัสดุอันนี้มะละกอนะฮะหรือว่ามะรุงสุกนะ <laughs> มะหุ่งเฮิมมะหุ่งอัน สุกแน่มีสุกแน่ฮะนะมะหุ่งเฮิมพี่น้องอันนี้ก็คือการประดับการเริ่มอันเริ่มเริ่มเริ่มไอ อันเริ่มประกอบเนาะประกอบโอ้ยตาดุยก็ดิจักเว้าเลยได้เนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คืออันจีบดอกที่อันจีบใบหรือว่าอันนั้นที่เพิ่นนั้นพับไว้เรียบร้อยแล้วคุณยายเพิ่นก็ทำการอ่า ห่อเพิ่นว่าห่อฐานกระทงเนาะพี่น้องเนาะ
มันจางมันบ่แซ่บเลยเนาะ
อันนี้ก็วิธีการอ่าเอาเอากีบกระทง
ป้าเฮาเอาอันนัวแก่
อ่ามาใส่แล้วก็วัดนะฮะ
เราเอิ้นนัวแก่เรา
วัดให้มันนั้นลงโต
หวาน
นี่พี่น้องหลังจากนั้นก็แม่บ้านอีกผู้หนึ่งหรือว่ายายเตี้ยอะไรพี่น้อง <laughs> ก็เราทำการ ประดับตกแต่งนะครับเนาะประดับกระทง อ่าก็เดินใส่ดอกไม้ขาดไม่ได้ดอกดาวเรืองนะครับเนาะเจาะหูทางกลางแล้วก็เอาดอกดาวเรืองยัดลงนะครับเนาะประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่เทคนิคง่ายๆนะฮะง่ายๆแต่ได้ใจความสำหรับคลิปนี้มีแมนคลิปสอนเลยพี่น้องเอ้ย
เออดอกไม้ยายโสนะงามแท้ ดาวเรือง ดาวเรือง มันสีดาวเรือง สามดอก
อ่าคลิปไอเดียเพิ่นว่าร้อยแปดไอเดียทำกระทงสวยทำจากอ่าใบตองแน่ดอกไม้แน่เพลือแน่เอามา
คนละสีละ มันเป็นรูปสีดาว คนละอย่าง
ว่างเสื้อว่างเสื้ออันนี้ดอกกระเจี๊ยบนะฮะนี่ดอกกระเจี๊ยบน้อยๆแดงๆนะฮะนี่พี่น้องเอามาจับมาว่างมาเสื้อนะครับเนาะ
แซมเปิลเด้อ เอ็ด
แล้วก็ทำการอันอันเย็บนะครับเนาะเอาไม้จิ้มแห้วหรือว่าไม้จิ้มฟันอันนี้ว่างว่างเรียงเบิ่งสะก่อนนะพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะอ่าตะดุยกับภาพพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยอันนี้อีกอันชิ้นหนึ่งก็คืออ่าดอกบัวแล้วก็อัน เขาเรียกว่าปีโก้ยอันนี้มะฮุ่งอันนี้วัสดุนะฮะมะฮุ่งเหิมนะฮะแต่รู้สึกว่าจะเหิมมากเลย <laughs> อันละสุกแล้วนะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นก็เอามาหุ้งนะแล้วมาหุ้งเฮิมแล้วก็มาพับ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 
จนเท่า
อ่า
อันเหลืองว่าเป็นสีดำหมดเนอะ
เรียบร้อยกระทงกระเจี๊ยบกระทงอันนี้ก็สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย
แตกก็แตกป้าก็ป้า
อ่าเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือการประดับนะฮะวิธีประดับนะประดับง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าไอเดียไอเดียไอเดียเพิ่นว่าเนาะครับเนาะอ่าร้อยแปดไอเดียทำกระทงสวยงามนะฮะสำหรับคลิปนี้ นี่อันนี้ก็กำลังประดับอ่าประดับด้วยดอกเข็มนะฮะเพราะว่าต้องตัดสีได้พี่น้องเอ้ยอ่า เป็นสีขาวแล้วก็ต้องเอาสีแดงมาตัดนะมันก็สีสวยงามนะใส่ธูปใส่เทียนเข้าไปจบเรียบร้อยพี่น้องไอ้หน้าเห็นบ่ สวยงามเป็นอย่างมากนั่นไงพี่น้องอืม ต่อไปก็ประดับอีกนะครับเนาะมาทำการประดับง่ายๆนี่เรียบร้อยออกมาประดับด้วยดอกของกระเจี๊ยบนะฮะดอกดอกต้นกระเจี๊ยบดอกเข็มนะฮะ
เจ้าของกระทง
หลายๆดอกไม้นี่พี่น้องอันนี้ก็เริ่มประดับอีกนะครับเนาะ
เพื่อนก็คือผ้าเอ็ดอยู่ดา
อ่าตะดุยกับผ้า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 โอ้ยจักเปิดฝาวไปเลยเออเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเอ่อมะรุงนะฮะ
อะไร
<laughs> อันนี้ก็ดอกแคนะฮะประดับด้วยดอกแคประดับด้วย
ซับใส่เลย
ใบตองหลายๆ
ซับใส่หัวดอก
หลายๆไอเดียหลายๆวัสดุที่เรานำมาทำกระทงในวันนี้ก็สวยงามออกมาแล้วก็สวยงามประมาณนี้นะฮะพี่ๆเพื่อนสวยงามบ่พี่น้องสวยงามบ่นะครับเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องอันนี้ปีโก้ยได้ง่ายๆได้งัดอันกีบมันออกมาเลยเอ็ดโลดอันนี้
เด็ดเอาเรื่องกับบ่มีอันนี้
กระทงดอกแคนะครับ อ่าแล้วก็ดอกกระเจี๊ยบ สวยงามเป็นอย่างมากนะฮะพี่ๆเพื่อนเอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะตาดุยก็ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องผู้ไปผู้คนที่แวะมาเบิ่งอ่าเทคนิคอ่าร้อยแปดไอเดียทำกระทงเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้อ่าบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายขอบคุณครับ